มาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะนโยบายที่รัฐบาลให้ความสำคัญอยู่ในช่วงนี้ค่ะประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีก็ขานรับนะคะนโยบาย SML ส่งตรงโอกาสถึงชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชนและก็เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพลดค่าใช้จ่ายให้คนในชุมชนและเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายติดตามได้จากรายงานค่ะ
ก็คือการเปิดโอกาสค่ะให้พี่น้องประชาชนมีสิทธิ์ร่วมกันในการตัดสินใจ
หลังจากที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีมอบนโยบายโครงการเอสเอ็มแอลส่งต่อโอกาสถึงชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชน
เพื่อชุมชนของตัวเอง นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ รัฐบาลเองตั้งใจที่จะกระจายอำนาจ
ภายใต้โครงการสนับสนุนเสริมสร้างศักยภาพกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองอย่างมั่นคง ยกระดับเศรษฐกิจฐานราก ซึ่งพัฒนาต่อยอดมาจากแนวคิดโครงการพัฒนาศักยภาพหมู่บ้านและชุมชน มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการบริหารจัดการโดยชุมชน ครอบคลุมกองทุนหมู่บ้านทั่วประเทศกว่า เจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบ แห่ง เพื่อพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน ซึ่งประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเห็นด้วยกับโครงการนี้เป็นอย่างยิ่ง โดยนายดนตรีบังศรีประธานกองทุนหมู่บ้านดงบังหมู่ที่เก้า
ดับแรกนะครับอยาก
ตำบลหนองบ่อ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี บอกหลังจากทราบข่าวว่ารัฐบาลมีนโยบายโครงการ SML เข้ามา ก็ได้มีการเตรียมการทำประชาคม และประชุมคณะกรรมการกองทุน โดยมีการต่อยอดจากโครงการเดิมที่มีอยู่ เกี่ยวกับตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญ ซึ่งมีปริมาณน้ำไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน สานต่อด้วยโครงการขุดเจาะน้ำบาดาล และใช้โซลาร์เซลล์ในการสูบน้ำขึ้นมาใช้ เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายกระแสไฟฟ้า และมีปริมาณน้ำเพียงพอต่อความต้องการของประชาชน
อยากอยากได้ น้ำดื่มนะครับที่เรามีตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญอยู่นะครับ แต่ตอนนี้มันไม่เพียงพอนะครับ ไม่เพียงพอ อยากจะได้เป็นบ่อ บาดาลของตัวเองนะครับไม่ต้องใช้ ของหมู่บ้านประปาหมู่บ้านเพราะ เฉพาะประปาหมู่บ้านมันก็ ใช้ได้ไม่พอ ใน ฤดูแล้งนะครับ น้ำจะไม่เพียงพอในการใช้นะครับ ก็อยากได้ตรงนี้ครับ
ในขณะที่นายสุวิทย์บุตรบาน ประธานกองทุนหมู่บ้านคูเดือ ตำบลจระแม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยคณะกรรมการกองทุน ก็ได้มีการประชุมและปรึกษาหารือกันอย่างไม่เป็นทางการ ในการบริหารจัดการเงินกองทุน และความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง ซึ่งที่ประชุมมีมติเป็นเอกฉันท์ ต้องการอาคารจัดเก็บอุปกรณ์ชุดโต๊ะจีนของหมู่บ้าน ที่เปิดให้บริการประชาชนนำไปใช้ในงานต่างๆ ทำให้กองทุนมีรายได้อย่างต่อเนื่องประกอบกับอาคารเก่าที่มีอยู่ มีที่จัดเก็บอุปกรณ์ไม่เพียงพอ และเสียหายจากปัญหาอุทกภัยทุกปี จึงต้องการอาคารเป็นสองชั้น ถ้ามีเงินกองทุนเหลือจ่าย ก็จะนำไปซื้ออุปกรณ์โต๊ะจีนเพิ่มเติม หรือนำไปเป็นทุนสำรองของกองทุน เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้น
ทางผมเองก็ได้เรียก สมาชิกประชาคม ประชาคมสมาชิกก็ก็เห็น เห็นเหมือนกันว่าอยากให้ต่อเติมอาคารเพื่อว่าเราจะได้เก็บของไม่ว่า ชุดโต๊ะจีน น้ำท่วมมาเราจะเก็บขึ้นชั้นบนนะครับ
สำหรับคณะกรรมการหมู่บ้านและชุมชนเมืองจะจัดสรรให้กองทุนหมู่บ้านแยกออกตามขนาดโดยทั้งหมู่บ้านดงบังและบ้านคูเดือเป็นชุมชนขนาด S มีประชากรไม่เกินห้าร้อยคนได้รับการจัดสรรจำนวน สองแสน บาท ส่วนชุมชนขนาด M ที่มีประชากรไม่เกิน หนึ่งพัน คนจะได้รับการจัดสรรจำนวน สามแสน บาทและขนาด L ที่มีประชากรตั้งแต่ หนึ่งพันเอ็ด คนขึ้นไปได้รับการจัดสรร สี่แสน บาทโดยโครงการนี้ไม่ใช่โครงการแจกเงินให้ชุมชนแต่เป็นโครงการที่เกิดจากความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริงเพื่อที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจจากจุดเล็กๆไปสู่จุดใหญ่เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพมีเงินทุนหมุนเวียนลดค่าใช้จ่ายและเข้าถึงแหล่งเงินทุนง่ายกว่าการกู้เงินจากบุคคลภายนอก ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคอีสานรายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี